I'm taking you with me. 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 Let's get away to
โอ้โห match กันนะลาย
อ้าวไม่ได้สิพี่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวไม่ตรงคอนเซ็ปต์
<laughs> แล้วรู้ไหมยุ้ยว่า Polka Dots เนี่ยมันเป็นลายที่ไม่เคยไปไหน
That night, I remember that night, laughing around the fire. I couldn't feel much better. The sunny days are back. The sunny days.
แต่อันนี้นี่แบบว่าจุดน้อยไปไหมพี่
ที่ต้องการอย่างเงี้ยเพราะว่านี่คือจุดในอดีตหรือจุด original ใช่ไหมนี่คือจุดในนิยามใหม่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ จุดจุดจุด
ของยุคนี้
Days are back. The sunny days are back.
ทำไมถึงเรียกว่านิยามใหม่อ่ะพี่
เพราะว่าถ้าเป็นนิยามเก่าอันนี้คือเราไม่ได้คิดกันเองฝรั่งเนี่ยเป็นคนให้นิยามว่า polka dots ในนิยามเก่าเนี่ยคือจุดที่ทึบแสงมีความห่าง
เท่า
เท่ากัน
เป็นสเปคของมันว่าต้องทุกอย่างต้องเป็นกฎระเบียบโอเค
อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นอันนั้นจะเป็น polka dots แต่พอในโลกของปัจจุบันนิยามของ polka dots มันเปลี่ยนละมันจะสามารถเป็นจุดที่ไม่เท่ากันก็ได้ คนละสีกันก็ได้ ไม่ต้องมีความห่างเท่ากันก็ได้
Polka dot เนี่ยทุกคนจะดูแล้วรู้สึกแบบอื้อแต่ตอนนี้พอเหมือนกับคนมันเอามาใช้วิธีใหม่เนี่ย dot ชนลายชนเส้นชนโอ้โหชนกันทุกอย่าง
แล้วความมหัศจรรย์ของมัน ยุ้ยเองก็ต้องรู้มันไปชนกับใครก็ได้หมด
ใช่ถูกต้องพี่
Polka dots เนี่ย เป็นลายที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในอังกฤษเสมอในทางที่แปลกๆแตกต่างกันลายที่เรารู้จักกันอย่างดีเนี่ยที่ว่ามัน relax หนักหนาเนี่ยกลายเป็นชุดยูนิฟอร์มของตำรวจหญิงในกรุงลอนดอนคืออังกฤษเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมว่าคิดอะไรกัน
ไม่มีเหตุผล
ไม่ในปัจจุบันเมื่อเร็วๆนี้เองเคทมิดเดิลตัน
อือฮึเคทมินเนตัน
ชุดที่เคทมิดเดิลตันอุ้มลูกออกมาถ่าย รูปกับ Prince วิลเลียม
I missed your arms around me. Now you found me, and we're floating off the ground. When I used to pass the
นั่นคือชุดที่ก๊อปปี้ชุดของเจ้าหญิงไดอาน่าที่อุ้ม Prince วิลเลียมออกมาพร้อมเจ้าชายชาลส์
อ๋อ
ไปดูป่านนี้มันยังตลกอยู่เลยเพราะมันเป็นเรื่องตลกที่เกิดขึ้นในครอบครัวในเรื่องจริงของ คนในปัจจุบันคนทุกคน
อืม ว้าว
Your face to find the reason it makes me feel so damn new.
แอบทราบมาว่าอันคอลเลกชันใหม่ของพี่ยุ้ยเนี่ยมีลาย polka dot เข้ามาด้วย
มันก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกนะวัฏจักรของวงการแฟชั่นว่ามันก็ต้องมี
ฮะ
season หนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปคลุกคลีกับลายจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามันก็ต้องมี
อ่าฮะ อ่าฮะ
inspiration อะไรที่เราเอื้อกันกับลายจุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
อ่า
มันเป็นสิ่งที่คลาสสิกอยู่แล้วสำหรับเสื้อผ้าลายจุดเนี่ย
ถ้าสำหรับโยเนี่ยพอพูดถึง polka dot เนี่ยจะมักจะคิดไปถึงแบบสไตล์วินเทจด้วย
เป็นกระโปรงย้อยวงกลมอย่างเงี้ย
ไปแอบ เพราะว่า
ชุดแบบแม่บ้านทหารเรือนิดนึงอะไรประมาณนั้น
อ่า
ไปแอบสืบมาว่าแบบเขาบอกว่าแฟชั่น polka dot เนี่ยอยู่กับเรามาแบบประมาณ 150 ปีแล้ว
Backs and Cadillacs. You find me with the hunters and the VIPs. I'm Mr. Nice, come and roll the dice. The latest craze of the dance floor.
คือหลีนะเคยชอบศึกษาประวัติพวกแบบยุคก่อนๆคือช่วง 20 น่ะมันจะมี polka dot มาก่อนแต่จะเป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะจะเป็นแบบ อย่างถ้าการ์ตูนนึกถึงเบตตี้บูฟอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ
ใช่มัน
อ่า
ชุดนาเชิงนั้นไป
อะไรที่แบบ อะไรที่มันจะเป็น polka dot นี่มันจะมีความน่ารัก ความสวยของมันอยู่
Come and try my Dixie Biscuit.
คือพอพูดถึง polka dot มันจะนึกถึงความสนุกสนานแบบ fun fun ใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่า polka dot เคยทำเป็นเครื่องแบบตำรวจอังกฤษมาแล้ว
คือ
ตำรวจก็มีใช่ไหมคะของเราเคยเห็นกันเชื่อไหมคะว่ามิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์อ่ะกระโปรงยังเป็นลายจุดเลย
ลายจุดใช่
อ
แล้วก็เบตตี้บูฟอย่างที่บอกไป
ืมอันนี้แนวการ์ตูนไงนางเป็นแนวการ์ตูนพี่ยุ้ยนางแบบ
ชอบนะ เรามาพูดถึงของผู้ชายดีกว่าพูดถึงผู้ชายไม่ของผู้ชาย
อ่าอ่า
สามารถใช่ไหมคะผู้ชายอย่างผู้ชายไม่ค่อยเห็นเลยแต่หลินนะแอบคิดเองว่าเนื้อผ้ามันน่าจะเกี่ยวปะคะความผิวหรือความผ้าแข็ง
จริงๆแล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย polka dot เนี่ยในความคิดของพี่เนี่ยที่ผู้ชายเขาตอนแรกยังกลัวๆอยู่เนื่องจากว่าอาจจะเห็นผู้หญิงเนี่ยใส่แต่ polka dot เยอะแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นพวกชีฟองหรืออะไรเงี้ยมัน
อ่า
ผ้า
ทำให้รู้สึกว่า
คือ
ผิวๆ
ผ้าพลิ้วๆปลิวๆ
อย่างที่หลินใส่
ใช่ เดี๋ยวนี้ผ้ามันมีวิวัฒนาการหรืออะไรเงี้ยมันความเป็น cotton หรืออะไรเนี้ยมันก็ใส่ได้ง่ายขึ้นแล้วก็พี่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดจะบอกว่าวิธีการ
การทำ
mix and match เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ มันเล็กๆก่อนอย่างเช่นอาจจะเริ่มต้นจากที่ถุงเท้า
อ่า
ผ้าเช็ดหน้าเหน็บอย่างนี้
เน็กไท
pocket square necktie อ่ะพอเป็นจากนั้นปุ๊บเราอาจจะเริ่มต้นพอเราได้เสร็จปุ๊บเราอาจจะขยับขึ้นไปเป็นเสื้อเชิ้ตลายจุด
ฮะ
ที่เป็นจุดละเอียดละเอียดหน่อย
แต่อยากรู้อย่างหนึ่งค่ะ คืออย่างพวกลายทางลายขวางเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้แบบดูตัวใหญ่ตัวเล็กลายจุดนี่มีผลไหมคะว่าจุดเล็กจุดใหญ่จะทำให้แบบขยายส่วนนั้นทำให้ส่วนดูผอมดูสูงหรือ
จุดเล็กจุดใหญ่
จริงๆพี่ว่าไม่นะ
ยังไง ไม่ใช่ไหมคะ
เพราะลายจุดมัน
เป็นทั่วไปมันไม่ได้เป็นดึงสายตาใช่ไหมคะ
ก็ทั่วไปมันไม่ได้เป็นเพราะอย่างพวกลายทางเนี่ยแน่นอนแหละมันจะทำให้ทุกอย่างมัน
ดู
ดูคมดูเป็นแบบสูงแต่ถ้าเกิดเอามาขวางไปทำให้ดูอ้วนแน่ๆแต่ลายจุดเนี่ย จะขวางหรือจะตรง
มันก็เป็นลายจุด
มันก็ยังเป็นลายจุดเหมือนเดิม
แล้วอย่างมันมีข้อห้ามมาพี่ยุ้ยสำหรับผู้หญิงแบบหุ่นแบบไหนไม่ควรใส่ลายจุดหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่ยุ้ยหรือว่าแบบ
พี่ว่าได้หมดนะ
ได้หมดเลยคือเต็มที่
ได้หมดเลยนะ ได้หมดเต็มที่อยู่ที่ว่าเลือกใส่ให้มันถูกที่ถูกทางสมมติอาจจะบอกสมมติเราตัวใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะใส่ลายจุดใหญ่ขึ้นมาอีก
อ่า
ไม่งั้นจะกลายเป็นจุดจุดจุด
จุด คือดูว่าแบบ
จุดคืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้า
เธอเป็นแบบว่า มีกลมๆแบบในหลายชิ้น
ดวงมัน คือเนื่องจากว่าถ้าคนตัวใหญ่แล้วไปใส่จุดใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย
ฮะ
ผ้ามันก็ต้องเยอะขึ้นจุดก็จะเยอะๆๆๆ
แล้วจุดมันจะขยายขึ้นปะคะ
จุดอาจจะขยาย
อาจจะเป็นจุดบางที่มันจะขยายขึ้นค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดยิ่ง ถ้าเกิดผ้ายืดนะผ้ายืดอาจจะ
เป็นได้เป็นได้เป็นได้
ผ้ายืดอาจจะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับ Polka Dots เนี่ยเป็นลายที่สามารถจะเข้าไปอยู่กับอะไรก็ได้ทั้งหมดนะฮะเนื่องจาก Polka Dots ในปัจจุบันเนี้ย มันมีทั้งขนาด แล้วก็สีที่แตกต่างกันออกไปมากมาย แต่ข้อพึงระวังที่สุดก็คือว่า Polka Dots เนี่ยมันไม่ใช่ทุกจุด ทุกขนาดที่จะเหมาะกับคุณ นะฮะมันยังมีความห่างมันยังมีอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกให้ดีๆอย่าเลือกจุดใหญ่ ให้อยู่ใกล้หน้า ให้ไปอยู่ที่ท่อนล่างแทน ให้ใช้จุดเล็กกว่า อยู่ใกล้ใกล้กับหน้า เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยหน้าเราจะหายไปกับไอ้วงพวกนี้นะฮะ ความง่ายมันจะมีแต่ความยากมันจะเกิดขึ้นคนบางคนเนี่ยพอจะ polka dots แล้วเนี่ยก็จะ เล่นไปถึงรองเท้ากระเป๋า ซึ่งผมจะบอกว่าไม่แนะนำ ถ้าจะใช้ polka dots กันไปแล้วทั้งตัวหรือ match ลายกับลายด้วยทั้งตัวแล้วเนี่ยทิ้งตรงนั้นไว้ให้เป็นเรื่องของสีอื่น สำหรับคุณผู้ชายนะฮะที่ถ้าใส่เสื้อเป็นลายจุดแล้วเนี่ยอยากจะใส่เนคไท ที่เป็นลายจุดอีก ก็ได้นะครับหรือว่าถ้ายังไม่อยากจะให้มัน ไปในส่วนที่มัน extreme มากไปขนาดนั้นเนี่ย ให้เลือกอะไรก็ได้ที่เป็นทรงกลมหรือทรงรี
Already gone. I don't know where he's going. I don't know where he's been. But he is restless at night. He has horrible dreams. So we lay in the dark.
ก็จะทำให้ดูน่าสนใจขึ้นแทนที่จะกลายเป็น polka dot ไปชนกับ polka dot ตอนนี้ก็จะกลายเป็น polka dot ไปชนกับวงรี
คือพี่ยุ้ยพูดอย่างเดียวเนี่ยเอาลายจุดไปชนกับนู่นนี่นั่น อาจจะไม่เห็นภาพ
ใช่สำหรับบางคนที่แบบว่าอยากเริ่มแบบแต่งตัวดีกว่าบางคนอาจจะกลัวเอ๊ะจุดชนจุดอะไรยังไงมีข้อผิดพลาดหรือเปล่าเราต้องลองดูดีกว่า
มัน
วันนี้เลยค่ะพี่ยุ้ย
ได้เลยพี่ยุ้ยจะพาไปห้องลับ
ได้ ห้องลับ
ห้องเชือด
ห้องลับห้องเชือด
Take me by surprise. I'm gripping on to where I think I should arrive. He lies so vacant.
We are the young in the future. We are the people we talk about. Don't care.